ตอน ครอบครัวรวมใจ
ไฟพร้อม
กระทะพร้อม
อืมเกาลัดก็พร้อม
งั้นลงมือได้
กระทะเหล็กอหังกา
เกาลัดคั่วสุริยา
ชุบ ชุบย่าไม้เท้าตีหมา
หือ
เฮ้ เอาใหม่ก็ได้ เฮ้ยจ้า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  ลมปราณบุรพา
ไฟแรงขึ้นอีก
จ้า พญามังกรพ่นไฟ
สิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกร
ดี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 สู้นะสู้นะทุกคนสู้นะ สู้นะสู้นะทุกคนทุกคนสู้นะ
ยังแรงไม่พอไฟแรงขึ้นเอง
เหรอ โอ้โห เกาลัดผัดไฟแดงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อะไฟไหม้ต่างหาก
แย่แล้วไฟไหม้ ไฟไหม้
พี่ใหญ่เอาน้ำมาราดเร็ว
น้ำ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 แล้วว้าวว้าวว้าวโอ้โหเลื่อนเลื่อนโอ้ยโอ้โห
อุ้ย
โอ้ย ดำเมี่ยมขนาดนี้ยังกินได้ไหมเนี่ย
เสี่ยงมันทุกวัน วันละสามเวลา นี่จะได้ครบทุกเบอร์เลยนะคะคุณหนู คุณหนูจะรอให้ได้ใบไหนเหรอเจ้าคะ
ก็ต้องเป็นใบที่ทำนายเรื่องเนื้อคู่นะสิถามได้
ไม่ตายละน่ายังกับหนูผียังจะหวังมีเนื้อคู่
ว่าไงนะ
อ๋อ ข้าบอกว่า ครั้งนี้คงสมหวังเรื่องเนื้อคู่นะเจ้าค่ะ
แล้วปะ คำทำนายจะเป็นยังไงนะ
โอ้ย นี่ค่ะคุณหนู
ไหนเจ้าลองอ่านสิดังๆนะ
ใบที่หก ท่านว่าไว้ให้หมองหม่น ด้วยรูปยนต์อัปลักษณ์เป็นหนักหนา ดังจมูกมักจะหัก หนักอุรา รูปคิ้วคางช่างโศกา ดูน่าอาย ฟันก็หลอ คอก็สั้น ให้พรั่นคิด ปากก็บิด จมูกก็เบี้ยว เหี่ยวเหลือหลาย ผมก็ร่วง น้ำลายย้อย ขาแตกลาย ตีนกาขึ้น ก่อนแก่ตาย ละอายนะ แต่หากถามถึงเนื้อคู่ นั้นรู้แน่ กระจ่างแท้ว่าได้เจอไม่เพ้อหา อยู่ไม่ไกล เพียงแค่เพลิน เดินหลับตา แล้วหันขวา จะเจอแน่ ขอ confirm
ตายข้าจะได้พบเนื้อคู่แล้วดีใจจริงๆเลย
แหม ที่คำทำนายช่วงแรกแล้วไม่เห็นพูดถึง เอาแต่อึ้งอย่างเดียว
เฝ้ารอคำทำนายนี้มานานแสนนานแล้วล่ะ
อืม แล้วทีเนี้ยเราจะกลับกันได้หรือยังล่ะคะคุณหน
อารมณ์ดีจะกลับได้ยังไงล่ะยะข้ายังไม่ได้ลองทำตามที่เซียมซีบอกเลย
ู
เฮ้ยเกาลัดคั่วแล้วก็ไหม้บางลูกก็สุกบางลูกก็ดิบและอย่างเนี้ยเราจะเป็นพ่อค้าเกาลัดได้ยังไงกันน่ะ
ความหิวต้องแก้ด้วยอาหาร ความเขลาต้องแก้ด้วยการศึกษา
ฮะ อ้าวท่านลุง
เออ ไม่เป็นจึงต้องเรียนรู้ ไม่รู้จึงต้องถาม
ต้องถามเหรอแล้วจะให้ไปถามใครล่ะ
เฮ้ยนั่นมัน your business you know ไม่ใช่ธุระของข้า คิดสิมีหมองอะป่ะหมองอะ
อืม
เจ็ด แปด เก้า จะลืมตาละนะ สิบ โอ้ ใช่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 หล่อขาวตี๋เทรนเกาหลีเลยนะเนี่ยอุ้ยตรงสเปคสุดๆคนนี้แหละเนื้อคู่ของข้
ท่านลุง
อืม
า
ข้าเข้าใจสิ่งที่ท่านพูดแล้วล่ะ <laughs>
<laughs> ฉลาดล้ำลึก สมกับที่ข้าอุตส่าห์บอกคำตอบให้
ฮะ
คุณชาย
ฮะ
ท่านรู้ไหมว่าข้าน่ะคือเนื้อคู่ของท่านน่ะ
เฮ้ยเออเออเดี๋ยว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 เฮ้ยแม่นางข้าเฉินซื่อกวนไม่เคยรู้จักแม่นางมาก่อนเลยนะ
อุ๊ยชื่อก็เพราะสมตัวซะด้วยคุณชายเฉินเราน่ะเป็นเนื้อคู่กันแน่นอน
เออ เฮ้ยอืมปล่อยข้าเถอะแกะยากจัง
ข้าไม่ปล่อยหรอกปล่อยก็อดอะดีข้าไม่ปล่อยเนื้อคู่ของข้าไปง่ายๆหรอก
เฮ้ยเออเออเออ ฮะเออ
ท่านพี่
เออ
ท่านพี่ซื้อกวน
อุ้ย เออเออท่านลุงช่วยที
เออ เออมีซิกมีซิก
ช่วยที
เออนี่แม่นาง มีสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า น้ำเชี่ยวอย่าเข็นครกขึ้นเขา
ฮะตำราไหนเนี่ย
คนที่เป็นเนื้อคู่กันแล้ว แม้ต้องพลัดพรากจากกันก็จะได้พบกันอีก
เหรอ
อืม
เออ
มีด้วยเหรอข้าไม่เห็นเคยได้ยินเลยอะ
อืม เขาว่าเจ้าทั้งสองนี่ลองหันหลังให้กันหลังจากนั้นหลับตาเดินไปร้อยก้าวหากยังได้พบกันแสดงว่าเจ้าทั้งสองนั้นเป็นเนื้อคู่กันโดยแท้
เออ
หืม
ท่านลุงโ
อืม
จริงเหรอท่านผู้อาวุโส
ห
จริงเด้จริง
งั้นลองดูก็ได้
เออเอาเลย
เออ อืม
งั้นข้านับแล้วนะ
อือหือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ้าวเนื้อคู่ข้าไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
โอ้ยเขาหนีไปตั้งแต่คุณหนูยังนับไม่ถึงสามเลยเจ้าค่ะ
อ้าว แบบนี้ข้าไม่ยอมนะข้าไม่ยอมข้าไม่ยอมท่านพี่ซื้อกวนอยู่ไหน ท่านพี่ อย่าคิดนะว่าจะหนีข้าพ้นน่ะท่านพี่ ท่านพี่ซื้อกวนอยู่ที่ไหน ท่านพี่กลับมาก่อนเนื้อคู่ของข้า